แถวนี้นะครับ ที่เขาศึกษาจากหลักฐานที่เจอครับ เอ่อ เอ่อ ไม้ที่มันทรุดโทรมแล้วก็จากบ้านนะครับ จึงเขารู้ว่าอยู่ประมาณกี่คนนะครับ ในบริเวณแถวนี้ แล้วตอนนี้ก็ไม่มีบ้านคนอยู่แล้วนะครับ มีแต่วัดซึ่งเป็นวัดเก่าแก่ที่มีอายุยาวนานตั้งแต่สมัยเมืองพระนครจนกระทั่งปัจจุบันนะครับ ที่ยูเนสโกเขาอนุญาตให้อยู่ได้ แต่ถ้าเป็นบ้านประชาชนที่เคยอยู่เมื่อก่อน ก็ไล่ออกหมดแล้วนะครับ
แต่เมื่อก่อนเป็นมรดกโลกเคยมีบ้านคน
ใช่ครับเคยมีบ้านคนอยู่อาศัยข้างในนี้นะครับ ที่นครวัดก็มีนะครับ นครวัดก็มียุคหลังๆนะครับ แต่ยุคแรกๆที่สร้างปราสาทไม่มีคนอยู่ ข้างในเป็นที่บูชาอย่างเดียว แต่ต่อมาก็เริ่มมีคนเข้ามาอยู่นะครับ แล้วยุคหลังๆอีกก็มีพอเวลายูเนสโกเข้ามาก็จัดการใหม่นะครับ เขาก็ปรับปรุงใหม่โดยการไล่คนออกจากพื้นที่ของเอ่อปราสาทจัดเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเลยนะครับด้านหน้านั้นคือเป็นปราสาทบายนนะครับ บายนเป็นปราสาทหนึ่งที่สร้างในยุคของพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดศตวรรษที่สิบสามเป็นปราสาทศาสนาพุทธที่ใหญ่ที่สุดนะครับ ปราสาทราชในยุคของชัยวรมันที่เจ็ดนั่นเอง แล้วบายนก็เป็นศูนย์กลางของเมืองนครธมนะครับนะส่วนชื่อจริงของปราสาทเขาเรียกตามชื่อของเอ่อพระโพธิสัตว์องค์หนึ่งเรียกวัดชยันนะครับนะวัดชยันอยู่ในเมืองยโสธรปุระ
วัชยะ
เมืองยโสธรปุระเป็นเมืองหลวงเก่า เหมือนที่ไทยก็มีเมืองยโสธร ทีนี้เขาเรียกยโสธรปุระ เป็นเมืองหลวงเก่าตั้งแต่สมัยศตวรรษที่เก้าจนกระทั่งศตวรรษที่สิบห้านะครับ แต่ว่าอยู่ในยุคแต่ละยุคเขาก็เปลี่ยนชื่อของตัวเองนะครับ เปลี่ยนชื่อไว้เป็นของตัวเอง อย่างเช่นนครธมนครวัดแบบนี้เป็นต้นนะครับ แต่ชื่อร่วมๆเขาเรียกว่าเมืองยโสธรปุระ
ยโสธรปุระ
แล้วผู้ที่สร้างเมืองนี้คนแรกคือพระเจ้ายโสวรมันที่หนึ่งนะครับ
ตามชื่อ
ตามชื่อของท่าน ตามชื่อเมืองเป็นชื่อของตัวเอง ชื่อยโสธรปุระเทระปุระ แปลว่าเมือง
เชระปุระ
ยโสแปลว่าพระเจ้ายโส
อืม
นะครับ เมืองของพระเจ้ายโสบายนนะครับ เดี๋ยวผมวนไปจอดรถฝั่งนู้นก่อนแล้วค่อยเดินลงนะครับ อันนี้ด้านหน้าสุดของปราสาทอยู่ทางทิศตะวันออกนะครับบายนอาจจะร้อนนิดนึงนะครับ แต่ไปถ้าผมไม่ค่อยร้อน เพราะว่าตาพรหมเขามีต้นไม้นะครับ อยู่ในนครธมพื้นที่ถึงเก้าตารางกิโลเมตร ไม่ใช่มีปราสาทบายนแค่ปราสาทเดียวนะครับ ถ้าทริปเที่ยวทั้งวันทีนี้ครบเลยครับครึ่งวัน
โอ้โฮ
เพราะปราสาทเยอะมากนะครับ
เยอะ
ในนครธมที่เดียวนี้ครบเลยนะครับ อันนี้ก็ใช้เวลาไปแล้ว สี่สิบถึงห้าสิบ นาทีบายนนะครับ แล้วก็ยังมีปราสาทบาปวน พิมานอากาศ เจ้าขี้เรือนสนามช้าง พระปาลิไล ปกติถ้ามีเวลานะครับ นครธมนี้ทริปวันเดียวเลยนะครับ นครธมกับตาพรหมส่วนนครวัดก็วันเดียว
อ๋อนครธมวันเดียว อ๋อ
นะครับแยกไป
ที่ละวันนะ
ใช่ครับที่ละวันนะครับ เพราะว่านครธมนี้ถ้าใช้เวลาเต็มที่ประมาณสามชั่วโมงถึงสี่ชั่วโมงนะครับ ถ้าเที่ยวทุกปราสาท
มันมีหลายปราสาทอยู่ใน
อันนี้คล้ายๆ
หลายปราสาท
ที่นครธมอันนี้ก็
ปราสาท
แต่นี่เราเที่ยวแค่ไฮไลท์อย่างเดียวนะครับ
ปราสาท
คือปราสาทบายน บายนนี้เป็นไฮไลท์ที่สวยงามที่สุดแล้วนะครับ ผมเห็นคนไทยหลายคนเขาชอบบายนมากกว่านครวัด
เออ
แต่ว่าบายนแบบดู
<chuckles>
ที่มาเป็นพุทธหินยานนะครับเถรวาทอย่างปัจจุบันเคยนับถือพุทธมหายานมาก่อน ที่เขานับถือพระโพธิสัตว์สามองค์นะครับ พระโพธิสัตว์สามองค์ก็มีคุณชายมหานาถโพธิสัตว์ พระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวร แล้วก็พระโพธิสัตว์ปรัชญาปารมิตาที่เป็นผู้หญิงนะครับ แล้วก็มีอีกองค์หนึ่งที่เขาสันนิษฐานว่าสร้างที่นี้เพื่ออุทิศให้เทพพระโพธิสัตว์องค์นั้นด้วย คือพระโพธิสัตว์เทววัชระ นะครับ แต่นี้รายละเอียดผมไม่ ไม่ได้ข้อมูลรายละเอียดเกี่ยวข้องกับเทพองค์นั้นนะครับ กับโพธิสัตว์องค์นี้นะครับ ว่าส่วนใหญ่เขาก็พูดกันว่าที่นี้อุทิศให้โพธิสัตว์อวโลกิเตศวรหมดเลย เริ่มต้นจากด้านหน้าสุดครับ หมายความว่าต้องเริ่มต้นจากตะวันตก จึงเราเห็นภาพแกะสลักบนภาพพนางตะเวนตกตรงนี้นะครับ ไม่สวยเพราะยังไม่เสร็จ ใช่ครับ ก็กำลังปรับปรุงต่อเหมือนกับที่นครวัดนะครับ ก็มีต้องต้องต้องรอคนมาบูรณะเพิ่มเติมนะครับ แต่โครงพื้นที่ของปราสาทเสร็จแล้ว
อุ๊ยแม่ ถ่ายวิดีโอ
ทางนี้ครับ
ค่ะ พระอาทิตย์ อุ๊ยกำลังถ่ายวิดีโอ แป๊บนึงแป๊บนึงพี่โจ เอาพี่โจเท่
ครับแล้วในภาพนี้จะเห็นปรากฏรูปของคนจีน
ๆอืม
นี่ครับ คนจีนที่เขามาเพื่อช่วยรบช่วยรบก็จะมีทั้งสองแบบสมัครใจแล้วก็รับจ้างนะครับ
คนจีนมาช่วยรบหรือเปล่า อืม
แล้วก็มีแม่ทัพของเขาเหมือนกันนะครับถ้าเป็นคนกัมพูชาชุดยูนิฟอร์มแตกต่างจากคนจีนคนจีนจะมีหนวดยาวแล้วก็มีจุกคนกัมพูชาไม่มีหนวดแล้วมีมีหูยาวผมสั้นแล้วก็ชุดยูนิฟอร์มที่เขาใส่นะครับไม่ว่าชุดที่นุ่งผ้าหรือว่าโจงกระเบนก็ตามก็จะมีไม่เหมือนกันนะครับที่ดูนะครับอาจจะเป็นหน่วยงานของเขาแต่ละหน่วยไม่เหมือนกันก็เหมือนกับเราปัจจุบันนะครับมียศมีตำแหน่งตำแหน่งสูงก็ใส่ชุดยูนิฟอร์มดีติดดาวติดยศติดซักอ่าแล้วเข้าสมัยก่อนก็เหมือนกันอันนี้ก็พ่อครัวแม่ครัวเวลาเดินไปที่สนามรบเขาก็ไปด้วยนะครับไปด้วยไปด้วย
ละเอียดยิบ แล้วทับก็ละเอียดยิบ
กี่ปีแล้วคะเนี่ยที่สร้างเนี่ย
ใช่ครับ นี่ครับตัวเกลือนี่คือเขาเดินทัพไม่ได้กำลังเคารพนะครับ
กี่ปีแล้วคะ
การรบของเขาอาจจะเหมือนกับเคยดู
กี่ปีแล้วคะ
นางอินเดียนะครับตอนค่ำห้ามรบตอนมืดในกฎของการรบ
ประมาณกี่ปีแล้วคะ
เอ่อภาพแกะสลักทีนี้ประมาณแปดร้อยกว่าปีครับ
โอ้
คือเขาก็เอาจากเหตุการณ์นั้นมาแกะเนาะเหตุการณ์ที่
ใช่ครับตายเลยนะครับอ่าต่างคนเห็นแล้ววิ่งหนีเราไปก็ก็เป็นวิถีชีวิตที่เขาแกะสลักให้เสมือนจริงเลยนะครับเหมือนเขาเห็นอะไรสมมติว่าผมเดินเดินผมเป็นช่างผมเดินเดินเห็นคนคนนั้นกำลังทำกับข้าวอยู่กำลังแบบอะไรครับปอกเม็ดปลานะครับ
ทำแบบ
ปอกเม็ดปลานะ
วิถีชีวิตของคน
จับปลานะครับ
วิถีชีวิต
เราก็เอามาแกะสลักเลยนะครับเหมือนเขาแบบขยันจริงๆนะครับแต่ดูฝั่งนี้จะดูคล้ายกับหมอตำแย่ของฝั่งนู้น
อืม
ครับนอนครับหมอตำแย่นะครับดูคล้ายนะครับใช่มีคนนอนและมีคนช่วยเออมาออกเลยออกเลยลูกช่วยกันแล้วก็มีคนหุงยาหุงสมุนไพรให้ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นการล่าสัตว์นะครับแต่ข้างบนไม่เกี่ยวนะครับข้างบนไม่ใช่วิถีชีวิตคือเป็นการสู้ระหว่างกองทัพ